เฮ้ยไอ้น้องเองเดินผ่านทางเนี้ยรู้ไหมต้องเสีย20 บาท
ก็ได้
จ่ายมา อืม
ที่สาธารณะจะเก็บเงินเราได้ที่ไง ใช่ เราสอนมาให้เก็บไปเหมือนกัน
มาอีกแล้วเหรอ เอามา20 บาทเด็กน้อย
วันนี้ไม่มีเงินแต่หมัด เอาตังค์กูมาด้วย
โอ้ย
100เอามาด้วย100เอามาด้วย
โอ้ครับครับครับ
พ่อฟันน้องโยก
ฮะ ฟันโยกอย่างนี้มันต้อง ถอ มาพ่อจัดการให้ โอ้ย อุ้ย ไม่ออกอ่ะพี่ตอง อย่างนี้ ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงทีเดียวอยู่ โอเค
อุ้ย
เฮ้ยใครทำอะไรตกอ่ะ
คุณเองค่ะ
โอ้คุณเองเหรอลูกโอเคระวังหน่อยนะครับลูก
มาพี่ต้อง50 บาทก็ได้หลายนะพระคุณ50 บาท
เสียงอะไรอีกแล้วอ่ะใครทำอะไรอ่ะ
คุณทำเองพ่อ
โอ้คุณเงี้ยเหรอลูกโอ้ลูกรักของพ่อไม่เป็นไรนะลูกขวัญเอ้ยขวัญมาโอ้
เอาอีกแล้วเหรอก็ได้ อะ มันต้อง100แล้วพี่ตองเฮ้ย พ่อครับ
อะไรลูก
ไม่มีอะไรค่ะพ่อ ร้ายแล้วพวกคุณฝากไปก่อนเถอะ
ตอง ตอง เนี่ย วันๆไม่ทำอะไรก้มหน้าเล่นแต่เกมเลยพวกเองอ่ะ ไม่ไหวเลย น้าไปนี่นะตอง
ครับ ยิง ยิง ยิงยิงยิง ยิงยิง
ขนาดน้ำหกมันยังไม่รู้เรื่องเลย ยอมเช็ด เอ้าอะไรของตัวเองอีกเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เอา ก็พ่อบอกว่าห้ามก้มหน้าเล่นเกมต้องก็เงยหน้าใช่
เดินมาเลย เงยหน้าเล่นเกม ไม่ได้ก้มหน้าเล่นเกม โอ้ยหัวจะปวดแก่ลูกสองคนนี้ ได้หน่อย เอ้าพ่อคุณทำไมทำท่านี้อ่ะลูก ที่เชื่อเข้าไปติดบัตรไม่ใช่เหรอ
เชื่อบอกคุณว่าให้เอา2 นิ้ว นี่ไงพ่อ2 นิ้ว
โอ้ ลอง
ฮะ
ดูน้องเองสิ ลูก2 นิ้ว ไป เองก็ teacher ก็ให้ถ่ายไม่ใช่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่คุณไม่รู้เรื่องไง
ไปพี่ตองไปทำให้น้องดูสิน้องอะ teacher บอกเอาเท่าไหร่ลูก
เชื่อเขาบอกนิ้วครึ่งพ่อ
ไม่ได้ดีกว่ากันเลยพี่ตอง
นิ้วครึ่งไงพ่อนี่อะไร1 นิ้วอันนี้ครึ่ง1 นิ้วครึ่ง
พอกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง หัวจะปวด